สวัสดีค่ะทุกคน
บาร์บีคิวจ้าวันนี้มีข้าวโพดมี
วันนี้ตาต้าพามา ปิ้งย่างนะคะ บาร์บีคิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมย่างนะคะ
หอยนะคะ
แล้วก็มีข้าวโพดปิ้งนะคะ
อุ้ย นี่จ้า ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
Flere som har vært og plukka
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
for å selge.
ขอชิม หอยนางรมก่อนเลยนะคะ รสชาติจะเป็นไงเนาะ เป็นหอยนางรม ของประเทศนอร์เวย์นะคะ เพื่อนเวียดนามให้มานะคะ ชิ้นตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เนื้อหวานอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็จะมา ลองข้าวโพดนะคะ จะกินข้าวโพดก่อนนะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ 15 องศาเนาะ นอร์เวย์ค่ะ ก็ฝนไม่ตกนะคะ ไม่มีลมนะคะ สบายเย็นสบายนะคะ ไม่หนาวมากนะคะ ปิกนิกกับพ่อใหญ่2คนนะคะ อยู่หลังบ้านค่ะ แดดส่อง อาบแดดไปในตัวนะคะ ช่วงนี้ต้องกอบโกย วิตามินดีนะคะ เพราะว่าหน้าหนาว ใส่แต่เสื้อกันหนาวนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ หน้าร้อนก็ สะสมวิตามินดีนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็จะมากินข้าวโพดก่อนนะคะ กับพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่วันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ปวดหัว แกเป็นไมเกรนนะคะ ก็หาอะไรกิจกรรมอะไรทำกับแกนะคะ ใกล้จะปลดเกษียณแล้วนะคะ พ่อใหญ่ปีหน้าก็ปลดเกษียณแล้วก็ อยู่บ้านนะคะ เสียงรถจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาปิดถนนนะคะ ก็ใช้ ถนนตรงข้างบ้านนี้นะคะ เป็นที่ผ่านเนาะ ก็จะ จราจรเยอะหน่อยนะคะ เสียงรถนะคะ แต่บรรยากาศดีดีค่ะ ได้ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ ข้าวโพดนี้ซื้อมาเป็นแบบเป็นแพ็คนะคะสองชิ้นนะคะ 2อันนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ รสชาติก็ อร่อยนะคะ หวานหวาน เหมือนกับที่เราไปหักที่สวนเลยนะคะ กินข้าวโพดชิ้นนี้ชิ้นเดียวนี่ก็อิ่มนะคะ แต่ก็ ท้องรับได้อีกค่ะได้กินหมูสามชั้นอีกนะคะ
Så er det
วันหยุดวันนี้นะคะเป็นวันหยุดเนาะก็กินเต็มที่ค่ะ
Kommer jo helt an på hva slags jenter du treffer, det.
พ่อใหญ่ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะคะ กินกับนอนนะคะ
Ikke der lenger der, da, men det ligger inni kjøleskapet. Men nå så er det var veldig dumt å legge dem bare. Ser du det? To dager, og så er det
ตอนนี้ก็ จะเอา หมูสามชั้นนะคะใกล้จะสุกแล้วเนาะ
ปลาหมึกแห้งนะคะปลาหมึกแห้งย่างจ้า
พ่อใหญ่ก็จะบ่นๆของแกไปนะคะว่า เสียงรถเยอะ ไม่เป็นส่วนตัวเลยตรงนี้เมื่อก่อนนี้รถวิ่งน้อยนะคะเพราะว่าเขาจะเปิด ถนนทุกเส้นทางนะคะตอนนี้ตั้งแต่ปิดถนนนี้เขาก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ผ่าน จราจรเยอะมากนะคะ ก็ต้องทำใจค่ะอีก คงจะอีกนานนะคะอีกสัก 2-3 เดือนนะคะถนนตรงนั้นถึงจะเสร็จเนาะ ระหว่างรอหมูนะคะก็
หมูสามชั้นย่างจ้า
ไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่นะคะเพราะว่า เริ่มหนาวแล้วนะคะ พระอาทิตย์เริ่ม
แล้วก็มีแตงกวาย่างนะคะแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเนาะ
ตกแล้วนะคะ เข้ากันเข้ากันนะคะกิน บาร์บีคิวกับโคล่านะคะ กับน้ำอัดลมเนาะ
Og fint å sitte og kjede seg sånn i 4 5 minutter. Så vet man slapp.
นี่แหละค่ะอยู่
Rydde.
เมืองนอกก็ใช้ชีวิตแบบ ธรรมดานะคะไม่ได้หรูหราอะไรนะคะใช้ชีวิตแบบ
Ferdig, så er man bestikk.
คนธรรมดานี่แหละค่ะ
Så du
มี ความสุขที่สุดนะ
pokker sammen
คะ
kunne du ha til Norge.
อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ย่างนะคะปลาหมึกย่าง
Det er ikke sånn dårlig.
เป็น
Så ta det da med
ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ
salatbestikk. Ikke gjøre sånn hvis det var gjester. Ta det først.
ย่างแบบแห้งๆนะคะจะกรอบอร่อยมากนะคะ
Det er du selv som har gjort det.
โอเค หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะมากินหมูสามชั้นนะคะ ย่างบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แตงกวาย่างนะคะ แตงกวาอ่อนนะคะ เข้ากันเท่ากันนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ย่างแตงกวาเนาะ แล้วก็ย่าง เลมอนนะคะ เลมอนย่างค่ะ แล้วก็บีบใส่ ตัวหมูสามชั้นนะคะ จะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ หมูสามชั้นก็จะทำสองสูตรนะคะพ่อใหญ่แกก็จะทำสูตรของแกนะคะ คือใส่ พริกไทยเกลือนะคะ ส่วนของต้านี่จะใส่ สามเกลือนะคะ พริกไทยรากผักชีกระเทียมนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วย ซอสหอยนิดนึงนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสเนาะ ก็จะได้สองรสชาตินะคะ
Veldig perfekt smak. God smak. Du har litt lime.
Ja.
กินกันไปคุยกันไปนะคะ พ่อใหญ่ก็จะบ่นว่าสลัดทำไมเธอไม่ ราดน้ำซอส น้ำสลัดลงในผักเลย แล้วก็คนๆ แล้วก็ เวลากินก็เอาช้อนนะคะ ตักกินเลยไม่ต้องไปใส่น้ำสลัดทีหลัง แกก็จะบ่นของแกตามภาษา คนสูงวัยนะคะ
Det var jo tror du skal spise på.
คนสูงวัยนี่มักจะบ่นบ่อยนะคะ แต่ก็ปล่อยแกไปเถอะค่ะ แก เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
Ja, en så vanlig slangeagurk, eller?
แกบ่นแต่ก็กินนะคะ
Og selge den hele
บ่นไปกินไปค่ะ
Men jeg ser sånn
เราก็ รับฟังอย่างเดียวนะคะ อ๋อเหรอเหรอเหรอนะคะ ประมาณนั้น แล้วแกก็จะบ่นว่า หน่อไม้เธอได้หักไหม เธอได้ หักไอ้ตรงที่แข็งๆออกไหมฉันบอกฉันหักเป็นบางอัน แกก็จะ ตักไอ้ตรงที่เราไม่ได้หักนะคะ แกก็จะบ่น ว่ามันแข็ง ไม่อร่อย แกของแกนะคะ แกก็จะบ่นไปเรื่อยของแกนะคะ
Skal flesk, og så skal pølser, og så Ja, det blir for mye, vet du.
ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ช่วงนี้ทำคลิปไม่ค่อยบ่อยนะคะ แต่ก็จะ ทำให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ช่วงนี้ติดงานนะคะ ค่ะช่วย เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ตาต้าด้วยนะคะ ฝากเพจ Facebook นะคะ Tata Family นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ Tata Family นะคะ ช่วยกดเข้าไปดูและเป็นกำลังใจให้ตาต้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตาต้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ